สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็ วันนี้ พามาดูหนูพุก EP 2นะของ พี่ ที่อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละเราเลี้ยงไว้ก็วันนี้จะพามาดูความคืบหน้าว่าเป็นอย่างไร ก็จากคราวที่แล้วเราก็มาดูแค่ ไม่กี่บอตอนนี้ก็สั่งบอมาเพิ่มบ้างอะไรบ้างแต่ก็ พอเจอเขาก็สอบถามเขาบ้างแล้วแหละว่า พอจะมีลูกบ้างแล้ว อะไรเงี้ยก็คือหลายคอกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน โอเคครับ นี่นะกระสุนเจอกระสุนเหมือนเดิม
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอา ไป
เราพาไปดูกัน
นี่เห็น
โอ้
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์จากฟาร์มคุณหนู แล้วก็แม่พันธุ์จากพื้นที่ตัวนี้ใหญ่ เอาไป เดี๋ยวก็คงอีกประมาณไม่กี่วันก็จะเห็นผลงาน
ก็พอดีนะพอดีมาให้อาหารพอดี ก็เราได้เปิดดูได้เลยตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ6 โมงกว่าๆแล้ว
จะมืด
จะทุ่มหนึ่งแล้วพอดีอากาศวันนี้มันครึ้มๆด้วย ก็มาดูสภาพ ทั้งหมดนี่ตอนนี้มีกี่บ่อแล้วเนี่ย
20 กว่าบอ20 บอแล้ว
20 กว่าบ่อแล้วไอ้บ่อที่ว่าออกลูกอะ
นี่ไง
อ๋อบ่อนี้ใช่ไหม
นี่ลูกโตละ นี่ลูกเกิดเมื่อวันที่
เนี่ย ไหน
26 กับ 24 ธันวานี่
อ๋อนี่
เห็นไหม นี่มี
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยลูกนะ
ไอ้ลูกที่ชุดใหญ่เนี่ยก็ประมาณเดือนเศษ
อ๋อ
เห็นไหม
ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหม
นี่เห็นไหม เอา ไอ้ลูกเล็กเลยยังไม่แยกมันเพราะว่าแม่มัน
นี่
ยังกินนมอยู่ยังไม่ได้เดือน ไอ้ลูกเล็กอ่ะ
อ๋อ แล้วลูกเล็กนี่เปิดดูได้ไหม
เนี่ยก็มันเนี่ยก็เห็นทุก
อ๋อ
เนี่ยมันก็อยู่
ไม่ใช่แล้วเรามีชุดเล็กกว่านี้อีกไหม
ไม่มีละ
ไม่มีแล้วใช่ไหม แล้วชุดนี้มันออกมาเยอะไหมอ่ะ
มี ชุดเนี้ย ประมาณ 7-8 ตัวแล้ว
อ๋อ
ก็ไอ้ชุดโน้นอ่ะไปดูชุดโน้นที่ว่ามันได้เดือนว่า
ชุดไหน
มาดูเนี่ยที่ว่า
เดี๋ยวไปดูชุดนู้นก่อน
ช่วงนั้นที่ไปพายแล้วมันออก
นี่ เรามาอัปเดตความคืบหน้า ก็
นี่8 ตัวเนี่ยชุดนี้
นี่กำลังสวยงามเลยเนี่ยดูดิ
นี่เกิดเมื่
คราวนั้ นบอนี้แหละบอแรกนี่แหละคราวนั้นอะ
อ วันที่29 ธันวา
เพียบเลยเนี่ยแล้วแบบนี้ประมาณกี่วันถึงจะจับได้หรือว่า
แบบนี้ แบบตัวนี้ก็นี่มันก็เดินฟ้า แต่มันก็จะโตเรื่อยเพราะว่าตรงนี้กินอาหารนมอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้อง
มันมีหลุดหายไปมั่งไหม
ไม่หลุดนะ
มันเหมือนกับที่บ้านเหมือนกับติด ไอ้นั่นเหมือนกันเนี่ย
อะไร
ติดไอ้กาวดัก
เราตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เหมือนกันแหละตัวประมาณเนี้ย
เราไม่ใช่ ไม่หลุดไปนะ นี่เขาตรงตัวพันนี่มันมีลูกแล้วแต่ช่วงนั้นมันเป็นหนูป้ามันกัดลูก
<laughs>
แต่ว่ามันไม่
ก็คือการเลี้ยงนี่ก็ต้องคอย
ใช่
นั่นด้วยใช่ไหม
แต่ว่านี่มีไอ้บอนี้ที่ว่า มันก็หนูจับปลา นี่ลูกซ่อนอยู่ในนี้
แล้วลูก ไหน
แหวกดูไม่ได้เดี๋ยวมัน
อ๋อเดี๋ยวมันกินลูกมันเอง
เพราะมันไม่ปลอดภัยปุ๊บมันจะกินลูกมัน
อ๋อ นี่
เราเปิดไว้มันจะกินลูกมัน
นี่ก็
เนี่ยเราก็เอา
ที่เหลือก็ยังเป็นบอที่ว่าพ่อแม่พันธุ์อยู่
พ่อแม่ผังที่เพิ่งผสมยังไม่ออกลูก
นี่นะก็ต้องปิดไว้แบบนี้นะตลอด
กลางคืนต้องปิดกลัวงูเข้าด้วย
อ๋อ
เอ๊ะ
นี่
แล้วมันติดกาว ติดกาวอย่างไง
ก็ดักไว้ในบ้าน
ไม่หลุดไปแล้ว
ดักไว้ในบ้านแต่ว่า
ไม่มีหายเนี่ย
ยังไม่ได้เอาออกมาทิ้งนะ ไปดูไหมล่ะเดี๋ยว เดินไปดูไหมล่ะ แต่ตัวใหญ่เหมือนกันแหละตัวรุ่นๆนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหนูบ้านหรือเปล่าก็รู้
ว่า น้องสาว นี่ก็เนี่ยชุดเนี่ยพ่อแม่ของไอ้ที่ว่าเดินป่าตรงนู้น
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นชุดพ่อแม่ของ8ตัวนั่น
นั่นใช่ เห็นไหม
นี่เอาไว้ให้ผสมอีกหรือว่าไง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผสมแล้ว มันก็ออกลูกไม่นานแล้ว
นั่นแหละก็ นี่แหละเพื่อนๆยังไงแล้วก็เราก็มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆว่าเอ้ยตอนนี้
แค่ความรู้แค่ของประมาณ เพราะว่า
มีลูกบ้างแล้วตั้งแต่ที่เอามาณตอนนั้น อะไรเงี้ย ก็ ตอนนี้เท่าไหร่20กระบอก
อันนี้นี่ก็มีลูกเล็กลูกน้อย
เห็นปะ
เนี่ยไม่เคยกล้าสู้มันก็เลยทีหลังไม่กล้านั่นเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ก็มีแล้วนี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันเปล่า
นี่
นี่
โตขนาดนี้เราคงไม่กัดแล้ว เพราะมันจะกัดกับตอนที่ว่าลูกมันยังเล็กๆอยู่ ถ้าเกิดมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมันจะกัดลูก
ก็ เท่ากับว่าตอนนี้มีลูก3คอก3หรือ4
2 3 4 5
อ๋อ5 คอกเท่ากับว่าตอนนี้มีลูก5 คอกแล้ว ทีนี้รอโตอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าหนู
ได้
เยอะขึ้นอะไรขึ้นไหม นี่นะเพื่อนๆก็
พอฟาร์มจริงๆของคนอื่นเขาจะไม่เหมือนธรรมชาติมากเหมือนแบบนี้
ดู ให้อาหารแต่ว่าเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้องขยายสักหน่อยนึง <laughs> เราแค่ถังจะแคบไปแล้วเนี่ย
ใช่มันต้องขยายนี่ไว้ก็เขาทำเนี่ยถังนี่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องขยายไปเรื่อยครับ เนี่ยมาจากป่าไม้อะ15 ตัวเนี่ย
เรายังไม่อัปเดตให้ดูนะตอนนี้เดี๋ยว ค่อยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆมีอะไรเด็ดๆให้ดูเรื่อยๆ ก็ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ